พญานาคตอนที่ 11 พญานาคนั้นมีประวัติที่ผูกพันใกล้ชิดพระพุทธศาสนามายาวนาน และพญานาคส่วนใหญ่ล้วนมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อย่างเช่น พญานาคที่มีนามว่าการนาคราชที่มีอายุยืนยาวถึง4พุทธันดร ซึ่งอยู่อาศัยในภพนาคราชใต้ท้องแม่น้ำเนรัญชรา ในวันที่พระโพธิสัตว์ของเราจะตรัสรู้นั้น พระองค์ทรงจับถาดทองอธิษฐานว่า ถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ ถาดของเราใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป ถ้าจะไม่ได้เป็นก็จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด ครั้นทรงอธิษฐานแล้วก็ทรงลอยถาดทองนั้นไป ถาดนั้นได้ลอยตัดกระแสน้ำไปจนถึงกลางแม่น้ำ เมื่อถึงกลางแม่น้ำแล้วได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปอีก80 ศอก แล้วจมลงไปถึงภพของการนาคราช กระทบถาดทองของพระพุทธเจ้าทั้ง3พระองค์ เกิดเสียงดังกริกกริก แล้วรองอยู่ใต้ถาด3ใบนั้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ การนาคราชได้ยินเสียงนั้นแล้วก็กล่าวว่า เมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าทรงบังเกิดแล้วองค์หนึ่ง วันนี้ทรงบังเกิดอีกองค์หนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นยืนกล่าวสดุดีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพุทธประวัติอีกตอนหนึ่ง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงประทับนั่งเสวยวิมุตติสุข ณ ภายใต้ต้นมุจลิน ในการนั้น มหาเมฆได้เกิดขึ้นในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูกาล ซึ่งเป็นมหาเมฆที่เกิดพร้อมกันทั้งสากลจักรวาล ขณะนั้นพญานาคชื่อมุจลิน ซึ่งสถิตอยู่ในภพพญานาคใต้สระมุจลินได้ดำริว่า เมื่อพระศาสดาเสด็จมาใกล้ภพของเรา มหาเมฆนี้เกิดขึ้น พระองค์ควรจะได้อาคารบังฝน เราจะเนรมิตปราสาทแก้ว7ประการก็ได้ แต่เมื่อเราทำอย่างนั้น ผลบุญอันยิ่งใหญ่จะไม่เกิดขึ้น เราจะทำการบูชาด้วยกายแด่พระทศพล จึงขยายร่างของตนเป็นพญางูตัวใหญ่ และยาวขึ้นกว่าเดิม เอากายของตนขดล้อมพระบรมศาสดาไว้7ขั้น แผ่พังพานกั้นไว้เบื้องบน ภายในขนดเป็นห้องใหญ่เท่าโลหะปราสาท พญานาคมีดำริว่า พระบรมศาสดาจะประทับสบายได้ทุกอิริยาบถ จึงขดล้อมสถานที่กว้างขวางเอาไว้ แล้วเนรมิตเพดานให้มีพวงของหอม พวงดอกไม้ห้อยประดับ วิจิตรงดงามด้วยดาวทองในเบื้องบน จุดประทีปน้ำมันหอมไว้สี่มุม ตั้งกล่องจันหอม เปิดให้โชยกลิ่นหอมไว้ทั้งสี่ทิศ พญานาคได้ทำอย่างนี้ด้วยความตั้งใจว่า ความหนาวอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า ความร้อนก็อย่าได้เบียดเบียน สัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงริ้นไร ก็อย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ฝนจะตกพรำตลอด7 วัน ในที่นั้นก็อย่ามีความหนาวเกิดขึ้นเลย แม้บางขณะเมฆฝนจะขาดหายไปเป็นระยะระยะ ความร้อนจะเกิดขึ้น แม้ความร้อนนั้นก็อย่าได้เบียดเบียนพระองค์เลย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่งภายในขนดของมุจลินนาคราชนั้น ตลอด1 สัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่6 หลังจากตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อล่วงไปได้7 วัน ฝนหยุดตกแล้ว อากาศปลอดโปร่ง พญานาคจึงคลายขนดออกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า และจำแลงกายของตนเป็นมานพน้อย ยืนประคองอัญชลี นมัสการอยู่ตรงเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานเพื่อให้พญานาคทราบถึงการประทับอยู่อย่างสุขสบายตลอด7 วันนั้น และเกิดปีติในบุญว่า ความสงัดเป็นความสุขของบุคคลผู้สันโดษ มีธรรมปรากฏแล้วเห็นอยู่ ความไม่พยาบาท คือความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เป็นสุขในโลก ความไม่กำหนัด คือความล่วงพ้นกามทั้งหลายเสียได้ เป็นสุขในโลก การกำจัดความยึดถือได้ เป็นสุขอย่างยิ่ง มุจรินนาคราช ได้ฟังพุทธอุทาน ยืนยันถึงการประทับอยู่อย่างสบายและมีความสุข ก็เกิดปีติในบุญที่ตนได้สั่งสมไว้ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้ถวายบังคมทูลลากลับไปสู่ภพของตน